หัวแตกโอ้โห อ่อนเกินโคตรเท่อะผมว่าชุดนี้แม่งโกงว่ะ ชุดนี้แม่งทำให้ยิงแม่นขึ้นเยอะเลยครับผม <coughs> สวัสดีครับผมวันนี้ยี่สิบแปดธันวานะครับมีกิจกรรมใหม่ Free Fire เข้ามานะครับเป็นเป็นกล่องใหม่แล้วก็ท่าเต้นใหม่เราไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลย เปิดขายท่าทาง Victor Dance นะครับผมก็เราไม่รู้ว่ามันเป็นท่าอะไรแล้วก็นี่มีกล่องนักล่าค่าหัวกาลเวลาหรือก็คือกล่องพิโดโรนัลโดนั่นเอง ก็เฟี้ยว นะครับผมนี่แล้วก็นี่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผม Stereo Dasher นะครับผมเป็นชุดใหม่ นั่นเองอยู่ในกล่องนะครับกล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับกดเข้าไปดู เราก็จะเจอกับกล่องกล่องนี้ชุดอันนี้ไม่ค่อยสวยนะชุดอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าโทเค็นที่เราใช้ไปแลกเนี่ยนี่ฮะมันมีของดีนั่นคืออันนี้ ชุดนี้ครับผมของดี Happy New Year สองพันสิบเอ็ดนั่นเอง ชุดนี้เลย ชุด อาร์ ยู โอ ปลื้มนั่นเอง โอ้โหโคตรเท่ ชื่อชุดว่าเซ็ตไห่หน้าสีขาว นี่ครับ อาร์ ยู โอ ปลื้มก็มาผมบอกเลย หมวกไม่เท่เท่าไหร่แต่ว่าชุดแล้วก็กางเกงนี่แบบ เฟี้ยวมากไม่เอาไม่ได้ครับผมไม่เอาไม่ได้มาเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่า ไปจัดไป สิบกล่องแรก ป๊าบ มันได้ตัวเอ้ยได้กล่อง โอ้โห มีแล้วสิบแปดโอเคโอเคสิบแปดอือนี่ได้สิบเลยวะ ยังเฟี้ยวอะครับ อ๋อเอาไปอีกสิบครับผมเปียะ ไปเอ้ยได้กระเป๋าอีกแล้ว <laughs> สวยสามสิบเจ็ดแล้วว่ะ เฮ้ย อุ้ยได้เสือ เฮ้ยได้เสือแล้วก็ได้แอร์บอร์ด ไม่ธรรมดา ตอนนี้สามสิบเจ็ดแล้วครับ โอเคกดลงไปก่อน จัดไปอีกสิบดิ ปึ๊บ เปิดโอ้โหเปิดโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบแปด อีกสักห้าก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บอ่าฮะ ห้าสิบห้า ไม่พอดูทรงแล้วไม่พอเพชรเหลืออีกเท่าไหร่สองร้อย ไม่พอว่ะ ปั๊บ เอาเจ็ดสิบห้าเอาไม่พอ ต้องไปเพิ่มว่ะทุกคนต้องไปเพิ่มตอนนี้เรามีเพชรเอ้ยมีโทเค็นอยู่ เจ็ดสิบห้า นะครับผมไม่พอ
Hello there.
อ่าฮะมาแล้วมาแล้วเราจัดอีกสัก สิบกล่องไปเลย เปิดเอ้ยได้ชุดผู้หญิงมาเฟี้ยวอยู่นะ เปิดโอ้มีเท่าไหร่แล้วแปดสิบสี่ผมว่าอีกสัก ห้ากล่องก็น่าจะได้แล้วมั้ง เก้าสิบเอ้ยอีกห้ากล่อง หกกล่องมาเลย เออได้พอดีมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนั้น มัน <laughs> ต้องอย่างนั้นตอนนี้มีหนึ่งหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกโทเค็นแล้ว นะครับผม นี่เรามาดูชุดผู้หญิงก่อนดีกว่าชุดผู้หญิงก็เท่นะ ชุดผู้หญิงก็สวยเหมือนกันครับผม เสื้อสวยมากเลย แต่ว่า เพชรเรามีแค่นี้ นะฮะเพชรเรามีแค่นี้เราก็เอา ชุดผู้ชายอันนี้ไปก่อน ไม่ เท่จริง เท่จริงเท่จริง แลกไปเลยให้นะสีขาว เยดอ เปิดใช้กันเลยครับ นี่ไงโอ้โห นี่ไงครับผมชุด อาร์ ยู โอ ปลื้ม นี่ครับผมมาเดี๋ยวเราลองไป เล่นกันในโหมดเอ่อเดี๋ยวเราลองแต่งตัวเต็มๆกันดีกว่าเนาะแต่งตัวเต็มๆเลยดีกว่าเออเราลองไปเล่นโหมดแรงครับผม
Hello there.
มาแล้วนี่ครับผมโอ้โหมีคนด้วย เดี๋ยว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  ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยแรก เข้าหัวไปดิโอ้โหโคตรแรกอะ เออเก็บของก่อนเก็บของก่อน นี่นี่ครับผมชุด อาร์ ยู โอ ปลื้ม อ๋อใส่ไฮไลท์ใส่ไฮไลท์ต้องมา โอ้นี้ ใส่ไฮไลท์ต้องมาไม่มีไม่ได้นี่ครับผม โคตรเฟี้ยวเลย นะผมว่าหมวกมันก็เท่อยู่นะถึงหัวมันจะโล้นก็เถอะ เหมือนขบวนการอะไรสักอย่าง <laughs> เฮ้ยนั่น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  ใช่จริงด้วยใช่จริงด้วย หัวแตกครับหัวแตกอะครับ เม็ดเดียวเองนะ เฮ้ยมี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  หัวแตก โอ้ไม่ไหวเลย อ่อนเกินบางทีอะ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้อะไรอะครับอ่อนเกิน สองเม็ดเองนะ สองเม็ดเองนะ เฮ้ยนั่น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 เจอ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  มันเห็นเราปะวะ เฮ้ยมันยังไม่เห็นเราวะผมว่านะ ใช่ อือ เจาะไอวอลไปครับผม เจาะไอวอลไปครับ เจาะไอวอลไปครับ มันหลบว่ะ หัวแตกโอ้โห อ่อนเกิน โคตรเท่อะผมว่าชุดนี้แม่งโกงว่ะ ชุดนี้แม่งทำให้ยิงแม่นขึ้นเยอะเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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  เข้าหัว โคตรเท่ มันยิงใคร ข้างหลังมันยิงไงครับผม แตกโอ้โหไม่โดนหัว ตรงนู้นหนึ่งฮะไกลๆนู้นหนึ่ง นั่นไง หืม นี่ไงกูว่าแล้วผมบอกแล้วตรงนี้มีแน่ ผมบอกแล้วว่าตรงนี้มีแน่นอน อื้อหือกับตาย เอาหัวยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อีกตัวน่าจะติดหมอกตอนนี้โอ้โหอยู่ได้อยู่นั่นโอเคโอเคโอเค เห็นแล้วครับ ยาเลสามอัน หัวไปดิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันกลัวมันกลัว โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเออชุด เซ็ตเห็นนะสีขาวนะครับผมโอ้โหลงแรงเก้าคิวโคตรเท่เป็นไงล่ะชุดนี้บวกเอ่อผมบอกเลยว่าบวกแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกอัตราการยิงหัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตอนลองซื้อมาใส่กันแล้วแหละผมบอกเลยอายุปลื้มชุดนี้ใส่แล้วแบบยิงแม่นยิงแม่น <laughs> เจอกันที่เวลาผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ บาย เอาละครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่วงใหม่นะครับเป็นช่วงสุ่มคอมเมนต์นะครับจากคลิปเก่าๆนี่แหละเราเอามาสุ่มคอมเมนต์ในเว็บนี้นะครับแล้วเราก็จะ ตอบนะครับผมสักคลิปละเออไม่ใช่สักห้าคอมเมนต์แล้วกันนะฮะคลิปละเออคอมเมนต์ละกี่คลิปก็ ยังไม่รู้นะครับผมเอาเป็นคลิปเก่าๆโดยคลิปแรกที่เราจะมาสุ่มคอมเมนต์นั่นก็คือคลิปนี้ครับผมนี่เลยจากคลิปนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามีกี่คอมเมนต์นะผมก็จะเอาจากคลิปจากคอมเมนต์นี้ มาสุ่มแล้วก็มาตอบกันนะครับสักห้าคอมเมนต์เนาะโอเคมีทั้งหมดสิบเอ็ดคอมเมนต์นะครับผมเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ป๊าบนี่น้องไนท์ฮอคครับผมผมดูตลอดนะชอบผลงาน ปกคลิปมากงานดีครับทำต่อไปสู้ๆนะครับผมอุ้ยขอบคุณครับผมน้องไนท์ฮอคนะครับชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยแสดงว่าไม่ค่อยมาดูไลฟ์เอาเป็นว่าขอบคุณมากครับผมกำลังใจที่ดีเลยนะครับผม คอมเมนต์ที่สองเลยดีกว่านะครับ ไอออนนายนาย <laughs> ตบเด็กตบเด็กว่างนะโอ้โหนี่ตบเด็กอะไร ไม่มีถ้าตบเด็กก็ต้องตบแกแล้วล่ะนะ คอมเมนต์ที่สามครับ จากน้อง เอ็กซ์ วาย แซด Real เอฟ เอฟ นะครับผม น้องคอมเมนต์ว่าคลิปนี้ตัดอย่างชอบเลยครับสู้ๆครับพี่ชายแน่นอนนะผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากเออ อีกหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็ ขอบคุณครับผม คอมเมนต์ที่สี่ คิดถึง Roblox จังเลย <laughs> จากน้องอมคิวคิดถึง Roblox จังเลย Roblox พี่ไม่ได้เล่นเลยครับเพราะว่ามันน่าเบื่อครับผมมันต้องใช้เวลานานในการฟาร์มเลเวลก็เลยเลิกเล่นไปนะ คอมเมนต์สุดท้ายผมคอมเมนต์สุดท้ายจากคลิปนี้นะครับก็เราไปสู่กันเลยดีกว่า นี่น้อง ซี เอฟ เอฟ จัดฉากครับโอ้จัดฉากอะไรก็ คนในคลิปก็คือน้องเองนะน้องเอาหัวไม่พี่ยิงเองนะครับก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับผมก็จบกันแล้วกับช่วงส่งคอมเมนต์นะครับผมห้าคอมเมนต์เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาส่งกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับผมคลิปนี้มีแค่นี้ บ๊ายบายครับผม